สวัสดีครับพี่น้อง ช่วง พักตลก หาท้ายคลิปกัน สักคลิปหนึ่ง โอ้ยมายามไทเฮียนนี่กัน ป๊าดจุ่มนางงามแหม นางงามเดินสาย คือมีคนหนวดดีแท้
นี่ฟังเลยพี่เปาอะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะพี่เปา
ป๊าดคือหมานแท้ฝรั่งเป็นตามาอยู่เด้เนาะหมานปานนี้เนาะ
พี่เพิ่งอยู่ตรงนี้เองลีย่าอุ้ย
ผู้ใดแต่งหน้าให้ลียานี่
แม่พวงค่ะ
แม่พวงเหรอ
ลงอีก โอเคไหม
โอ้พี่ตกอีกแล้ว
ฝรั่งขึ้นช่วงใด
หลังแม่สุค่ะ
หลังแม่สู่
ได้ไหม โอเคไหม
มารอบนี้เป็นสาวจนเทิน
ใส่ไม่ได้นะ
หน้าเต็มว่าซั่น
โอเค
เขาแซ่บ
ใช้ยืนมันกันนะ ยืนให้เบิ่งมือพี่เปาเบิ่งไงนะเร็วๆยืนให้เบิ่งแหน่ โอ้ยฝุ่น
มันสูงแบบคักเลย
มันสูงบักคักแล้ว มันนี่สูงอีกอยู่
บ่ถ้าเด็กตอนนี้บ่ได้ดอกบ่ได้อยู่ อันนี้อีก ไปอีก
นี่น้อยนี่แต่หมู่มากับมานำเลยติ อ่า ปิดเทอมไปลิยา
ย่าปิดเทอมแล้วค่ะพี่เปา ปิดแล้วค่ะ
นี่ยังนี่ ไปหา ป้าผมขอถุงขยะในตะถุง
โอ้ยไม่เอาถุงยางเออ
โอ้ล่ะ
แม่ใส่เลยเนาะ
บ่มันมีจักบาทเลย คือมาถามแม่ปีว่ามีติ
เปลี่ยนอันใหม่ไหม
ตายบักเทียบ
เปลี่ยนอันใหม่ไหม
ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย
ทันบ่เป่า
ดึกๆมันสิมาอีกรอบอยู่เขาว่า
แม่นบ่
แม่น เอ้า ฮ้อนหลาย
ตกหนักว่าสั่นเมืองอันแม่มาทางนี้
มื้อนี้บ่ตกตกรินหน่อยหนึ่ง
อยู่นี่ว่าตกแต่ว่าอยู่พุ่นน่ะโอ้ย
accessory ลียาบ่เนี่ย
ไม่ไหวไอ้ตรงที่มันกระโดด
เครื่องเพชรลียาเหรอ
ของยา
โอ้ย
กันแสงลีย่า
หมอลำมืออาชีพมีเครื่องเพชรเครื่องพลอยอย่างดี หมู่บ้านบ้านแพงกับไฟดับคราวหนึ่ง
แมน แป๊บนึง
เนี่ยเอาสติ๊กเกอร์ไหมเดี๋ยวออกแบบให้
เขาขี่รถบรรทุกผ่านสิกระดับ
ข้าวเดียวกับรับได้เปล่า
บอกให้มันทำง่ายๆเองนะให้พี่สอนไปอีกพี่ก็
หนูเห็นจุกแม่ไหม
เป็นแบบเนี้ยมันจะแบบแปลก
เอาเห็นนะ อันนี้เบาๆใส่ได้ ไม่หนัก
คือว่าใส่อันหย่อยย้ำยาง
มันบ่ค่อยอันนั้น
ทำไมไม่ใส่หย่อยย้ำยางเหมือนฝรั่งปลอม
น้องไม่ชอบหรือเปล่า
โซเฟียจอหูหล่นบ่
แม่มันจอนิดเดียวแม่ก็ต้อง
ไปยิ่งเลยสบาย
มีกระซิบกันพร้อม
เสื้อหนูจังไหนน้องกระเจาะ ได้ ใช่ไหมแม่ยังไงน้องก็เจาะ มีวิธีที่เป็นผลประโยชน์ดีกับลีย่าแล้วก็แม่ลำพันธ์ แม่ลำพันธ์ต้องลองดู ไม่เข้ากัน ได้ลีย่าสวยอันเนี้ยสวย ปกติพี่เคยเห็นอันเนี้ยอันแบบนี้แค่
สาวหมอลำซ้ำสาวหมอลำซ้ำหน่อย
เนี่ยมันปิดไม่เท่ากัน
บัดเดมาพอกันเอาหยังเอาการ์ดมาอ้างกัน
เข้าพี่ดูอยู่
เอาการมาอ้างกัน
เข้าแล้ว
ซุมื้อข้อยบ่รู้ส่ำเด็กน้อยเล่นอิหยัง
แม่รู้กันย้อนเขาเรียนนี่ล่ะ
อืม
เดียวกัน พอกันเอาการ์ดอ้างกัน
เด็ก Gen Y Gen Z
มีไรเจนนี่
ฮะ เจนหยังเกาะ
เจน
เจนนี่พร้อม
ไม่มีแบงค์ร้อย
สรุปสิไปเพิ่นน้ำหนูบ่
บัดนี้คลิปที่ห้านี่มันครบห้าคลิป
มาโทษผู้ได้หลายแต่เป่า
หัวกะถ่ายนี่ล่ะ
ใช่
หัวกะเริ่มมื้อนี้ล่ะ แต่ซุมื้อก็บ่ย่างมาจักเที่ยไปถามเบิ่งเพิ่นบ่เห็นย่างดอกนอนอยู่ในเต็นท์ แต่ก็เบิ่งได้สิย่างหาถ่ายหยังซั้น เงียบปิดซีรีส์อยู่ดาราจักไปไสเบิด
เรียบ
มาเขอเคอ
เดี๋ยวก็เอารถ
มาเถอะเธอ
ไม่เอากระเป๋าเอากล่องข้อขาวใหญ่ๆให้หลานเนี่ย
เดี๋ยวอ้างพี่เปาสบ
เพราะว่าน้องสิเอา
อะไรเขาเรียกว่าอะไรการ์ดอะไร
สติกเกอร์ค่ะ
สติกเกอร์อีหยังอ่ะ
ไว้ติดกล่อง
เอาไว้ติดอะไรติดกล่อง เด็กน้อยเนาะเขาไว้เนาะ ไว้หมู่เฮาแหละลูกแก้วแปลงสันดีดยา
มันจังมวนเนาะ
เออ
อันฟ้าน้ำอารมณ์แม่ทุบแปะๆเท่านั้นเนาะ
เออ บักปิน เฮ็ดบักปินเล่น
แม่ครัวนี่รู้จักทุกอย่าง
ความสุขเขามันอยู่
เอาตะกี้เฮามีโทรศัพท์เนาะ
โทรศัพท์ ไม่ แม่นมีกะอัน ทำไมตะกี้มันมีมันกับเป็นโทรศัพท์อันนั้นเนาะเปล่าเนาะ กันผู้ใดอัน
โทรศัพท์สาย
ใช่
เอาเลยเอาเลย
หากสมมุติว่าผู้ใดโทรมาหาผู้ใดต้องเสียค่าบริการ10 บาท
ใช่
ขี่รถมอไซค์ไปรับเอาอยู่เรือนบ่
เว้ย ไม้พี่จุกให้อีก3 พัน ไม่สวย
ลียาร้องเพลงเป็นบ่
เปลี่ยนไหมไม่สวย
อันนั้นก็หัดลองอยู่
คือบ่หัดร้อง
ล้างเอาใหม่
ไปออดิชั่นแหม
เอาเลขเท่าไหร่ แต่พี่จะทำอย่างนี้4 1 นี่แหละ 2 3 4
บัดเว้ากับแม่อยู่ในคลิปคือปากแวะๆดีแท้บัดอยู่จั่งซี้คือบ่ค่อยเว้า
มาจ้าต่อไป6
เป็นจะตาย
2 3
จาก
เป็นจะตายของ
5 6ไม่สวยก็ให้ดู
เอามาท่านได้แล้วอยู่
5 6
เออ เอาคือดีแท้แล้วตัดเล็บบ่
เฮ็ดดีดีเด้อ
อันนั้นเหมือนเจโน่มาก
ตัดหนังดีมากเลยเปา สบายเลยเนี่ยสีนี่ไงพี่ก็ทำ
1
แล้วเฮ็ดดีดี
เราอยากนอนหลับไปแล้วซั่น
โอ้ยแล้วคัดสนให้พร้อมเลยเตา
เออ
อ่า
คัดสนให้พร้อม
โอ้ย ส่ำนี้ล่ะพี่น้องไป
อีกสีนึงเลย
แน่นท้องแล้วตอนกินน้ำหลาย เจบีมันมีคนนวดให้อย่างดีเลยวะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพามายาม น้องโซเฟียกับ น้องลียา ครับผม